เตรียม ระวัง เร็วๆครับเร็วๆครับผม หมู่หนึ่งไปแล้วหมู่หนึ่งสีม่วงไปแล้วสีม่วงไปแล้วสีแดงไปแล้วเร็วๆครับเร็วๆครับอย่าลบอย่าลบอย่าลบเร็วๆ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 เร็วครับเร็วๆถอดครับถอดให้เพื่อนถอดให้เพื่อน เร็วๆเด้อเร็วๆเด้อเร็วๆเด้อโอ้โตโอ้โตโอ้โต วิ่งครับวิ่ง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 ตายสีส้มใส่บนไหนเดียวโอ้แล่นอีเมแล่นโอ้สีส้มนะสูสีส้มนะสีเหลืองนี่นะ วิ่งครับวิ่ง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  โอ้มีการใส่ซอยกันพบ เจ้าหน้าที่ดูนะครับเจ้าหน้าที่ดูครับใครเข้าเส้นชัยก่อนครับผม เร็วๆแล้วครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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  ซุปเปอร์แมนเร็วๆครับซุปเปอร์แมนเร็ว เร็วๆครับเร็วๆ
หมู่ไหนครบแล้วให้นั่งลงนะคะ
ใครเสร็จแล้วนั่งลงครับใครเสร็จแล้วนั่งลงใครเสร็จแล้วนั่งลงคนไหนเสร็จแล้วนั่งลงครับผม โอ้ยใส่ซุ้มไหนมาเปลี่ยนลูกชายกูนะสู้ ตัวมักใหญ่หยาดตาซาอยู่ เร็วๆครับเร็วๆ ใครเสร็จแล้วนั่งลงครับใครเสร็จแล้วนั่งลงใครเสร็จแล้วนั่งลง โอ้สีม่วงสีม่วงจะครบแล้วสีม่วงจะครบแล้ว ใครถึงก่อนครับ สีม่วงถึงแล้วสีม่วงถึงแล้ว สีม่วงเข้าที่เส้นชัยก่อนเพื่อน สีฟ้านะครับผมสีฟ้าก็ถึงแล้ว
สีแดงสีแดง
สีแดงถึงแล้วสีเขียวถึงแล้วเจ้าหน้าที่ดูทันไหมครับผม โอ้ยสีเหลืองคอยนะสูโอ้ยทำบักใหญ่อูปูอยู่ กบครับกีฬาลอกหนังกบสีแดงสีแดงสีแดงเสร็จยังสีแดงเสร็จยัง บ้านสูงจะเสร็จแล้วนะครับบ้านสูงจะเสร็จแล้วสีแดงสีแดงสีม่วงสีม่วงเหลืออีกสามคนสีม่วงเหลืออีกสามคนสีฟ้าไปแล้ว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 
วิ่งมาบอก
สีม่วงไปแล้วสีแดงไปแล้วสีม่วง
มานี่เร็ว
เจ้าหน้าที่ดูนะครับเจ้าหน้าที่ดูเจ้าหน้าที่ดูครับเจ้าหน้าที่ดู ครบทุกสีหรือยังครับผม